สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก ถึงงานแล้วนะคะมื้อนี้เราอยู่บ้านทอนนะคะ บ้านทอนบึงกาฬไอ้นนท์จะเห็นหยังเกียน
ผัดดอกหอมใส่ตับ
ส่วนขึ้นส่วนขึ้นอยู่แต่ฮะ
ผัดดอกหอมใส่ตับ
เขาเรียกว่าเมื่อคนแฟนผัดผักบุ้งไฟแดง
ว้าย ว่าไป
พี่น้อง ครัวหมอรำวันนี้ผัดดอกหอมนะคะ ผัดดอกหอมใส่หยังเนี่ย
ใส่ตับ
ใส่ตับ
ตับมันอยู่ทางใต้
โอ้ตับมันอยู่ข้างใต้มันมาท่านฟงขึ้นมามันบอ
ท่านโป่งขึ้นมา
จากนั้นว่าเขาเห็นตั้งแต่ว่าเอาหอมสิบถุงพุ่นว่าเพิ่นไปจ่ายตลาดมื้อนี่ โอ้ปาดคือสิได้หลายถุงแท้เขาคือได้ใจอยู่ คือจะมาหลายแท้เนาะก็ได้ยินว่าเอาไก่สองโลเขาได้ยินอยู่เครื่องในไก่สองโลหอมสิบถุงพุ่นว่า โอ้ปื๊ดสันดอก
แก้วพร้อมตี
มาเด้อผู้มาตักก่อนกาดสิได้ไก่เด้อผู้มาตักดูก็สิเหลือแต่ดอกหอมนะจ๊ะนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเด้อ
นี่นี่อันนี้ผัดแล้วแล้วมาเบิ่งทั้งที่
อันนั้นพัดแล้วเด้อบัดหัวหน้าได้หยังกินมื้อนี่
หัวหน้าได้อ่านึ่งปลาดอรี่
พุ่นน่ะได้หนึ่งปลาดอลลี่อาปา
กุ้งกระเทียม
ด พุ่นน่ะกุ้งกระเทียมอีก
ต้มยำหมู
อาปืนต้มยำหมูอีกอาปาดสิโต
พอได้พอได้มื้อนี้ซอมาซอมา
โอ้ย โอ้ซ้อมาก็เลยต้องเฮ็ดเมนูเด็ดๆเจ้าเป็นหยังจะมาเฮ็ดไข่ลวกไปจังซั่นเขาเจ้าไปอยู่น้ำกันจังว่าจะขึ้นเลยจะต้องเฮ็ดไข่ลวก เมนูไข่ลวก ไข่ตุ๋นไข่ดาวไม่สุกไปจังสิแหมแบบเร็วนี่แหม ฮะ โอ้ยเด็กๆแล้วมากินต้องกินโดบเนี่ย โดบเพราะว่าเขาไปทำงานหนักมาเขาต้องขาลอยใช่ไหมล่ะ เออแกก็ต้องทำแบบนี่เห็นไหมไข่ก็มีเนี่ยต้องทำเป็นไข่ลวกยางมะตูม ไข่ดาวอะไรไปบำรุง เออ เข้าใจป่ะต่อไปนี่ เออจะจะกินปลาคักหลายปลามันโอ้ยมันพอแห้งแล้วล่ะ ความสลาดของเราเนี่ยนะเอาแต่ความโดบความแข็งเนี่ยโอ้แน่คอยเล่าเรื่องหยังมานี่โอ้ย โอ้ <laughs> ตามนั่นแหละครับพี่น้องขาโอ้ยมาหามึงเอ้ย มันละเขาจะเห็นหน้าหลานไว้ไว้ <laughs>